สวัสดีครับชาวราศีกุมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชนะดูดวงบายboopayaวันจะดูดวงให้กับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีกุมหรือชาวราศีกุมสามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้เพื่อนำไปปรับใช้กับชีวิตประจำวันของตัวคุณเอง จะดูดวงให้กับชาวกุมลัคนากุมนะครับในช่วงของครึ่งเดือนแรกของเดือนกุมภาพันธ์ 2565 นี้เป็นในเรื่องของการสรุปภาพรวมของโหราศาสตร์ไทยและการโคจรของดวงดาวและการวิเคราะห์ดวงดาวนะครับ ก่อนอื่นฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่องboopayaด้วยนะครับใครต้องการติดต่อดูดวงเป็นการส่วนตัวสามารถแอดไลน์ดีมาได้ที่ user boopaya เขียนไว้กับหน้าจอแล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับ เดี๋ยวทีนี้เรามาดูว่าจะมีเหตุการณ์ใดเกิดขึ้นบ้างสำหรับชาวกลุ่มลัคนากุมนะครับเดี๋ยวเรามาอัปเดตในเรื่องของดวงดาวในการย้ายราศีที่มีผลต่อชาวกุมกันก่อนนะครับ ในช่วงของครึ่งเดือนแรกนี้จะมี2ดวงนะครับที่มีการโคจรยกย้ายราศีก็คือดาวพุธแล้วก็ดาวอาทิตย์เดี๋ยวสามารถดูตามแผนผังที่จะอธิบายตรงนี้ได้เลยนะครับ ชาวกุมลัคนากุมนะครับจะมีอาณาเขตอยู่ตรงนี้มีดาวประจำตัวของคุณคือดาวราหูเลข8ได้โคจรไปอยู่ที่ราศีพฤษภเป็นภพเรือนพันธุและกุมกับดาวเกตด้วยทำให้ดาวประจำตัวนั้นฟื้นกำลังขึ้นมานะครับแล้วก็อาจจะมีแนวโน้มทิศทางของการที่ตัวคุณเองนั้นจะประสบความสำเร็จได้มีในเรื่องของความมั่นคงของตัวตนของตัวคุณเองมากขึ้นก่อร่างสร้างตัวของตัวเองได้ประสบความสำเร็จมากขึ้นมีแนวโน้มของการที่ตัวคุณเองจะได้บ้านได้รถนะครับแล้วก็ได้หลักทรัพย์ความมั่นคงสิ่งต่างๆที่ทำให้ตัวคุณนั้นประสบความสำเร็จใน หลายๆด้านด้วยเช่นกันนะครับ เพราะว่าอิทธิพลของดาวพฤหัสบดีมาจากเรือนการเงินนะครับแล้วก็มาจากเรือนราภะกุมลัคนาด้วยเป็นตำแหน่งเขาเรียกว่าโกมุตเกณฑ์นะครับโกมุตเกณฑ์หมายถึงผู้มีปัญญาหมายถึงนะถ้าเป็นการเงินด้วยก็หมายถึงคุณจะได้เงินก้อนได้เงินค่อนข้างดีนะครับเงินเป็นกอบเป็นกำและมาจากภพเรือนลาภะมีโอกาสมีโชคมีลาภมีน้ำเมตตามีคนคอยช่วยเหลือและก็สนับสนุนยังเป็นตำแหน่ง เป็นองค์เกณฑ์นาระให้กับชาวกุมด้วยดังนั้นเนี่ยได้ตำแหน่งเยอะแยะมากมายนะครับและดาวประจำตัวก็เข้มแข็งในเรือนพันธุด้วยก็หมายถึงว่าคุณจะมีหลักทรัพย์มีในเรื่องของการเงินมีโชคลาภนะครับที่ดีมีในเรื่องของการบริหารการจัดการความคิดการตกผลึกนะครับกับหลายๆสิ่งหลายๆอย่างแล้วก็น้องๆนักศึกษาที่เรียนนะครับก็จะเรียนจบและสามารถ เรียนต่อประสบความสำเร็จได้หลายคนอยากรู้ว่า จะเรียนจบไหมเนี่ยชาวกุมลัคนากุมมีโอกาสที่จะเรียนจบได้นะครับในช่วงจังหวะนี้นั่นเอง ดังนั้นเนี่ยชาวกุมก็อาจจะมีแนวโน้มทิศทางของสิ่งที่ดีขึ้นเลยเยอะเลยนะครับแล้วก็มีณเมตตาด้วยมีคนคอยช่วยเหลือมีคนคอยสนับสนุนมีผู้หลักผู้ใหญ่คอยชี้นำให้กับตัวคุณได้ประสบความสำเร็จในหลายๆสิ่งหลายๆอย่างก่อร่างสร้างตัวที่ดีแถมยังเอาชนะแก่ศัตรูได้ด้วยเช่นกันถ้าสมมติคุณมีศัตรูในที่ทำงานศัตรูที่ปองร้ายกับเราหรือไม่ถูกกับเราเนี่ยเราจะสามารถที่จะ เคลียร์ตรงนี้ได้แล้วก็สามารถที่จะเอาชนะแก่ศัตรูได้ประสบความสำเร็จที่ดีด้วยเช่นกันดังนั้นเนี่ยเป็นช่วงจังหวะที่ดีๆในรอบ 12 ปีเลยนะครับสำหรับชาวกุมที่ดาวพฤหัสบดีนั้นมากุมกับลัคนาของคุณนะครับ ทีนี้เรามาดูในเรื่องของการเงินกันบ้างอย่างที่บอกว่าดาวการเงินคือราศีมีนของด้วยดาวพฤหัสบดีเลข 5 โคจรมากุมลัคแปลว่าการเงินมาถึงตัวเลยคุณจะได้รับโอกาสสิ่งดีๆเราไปขอความช่วยเหลือจากใครก็จะได้รับการสนับสนุนที่ดีนะครับได้รับการเกื้อหนุนที่ดีเดี๋ยวดาวอาทิตย์จะเลื่อนขึ้นมา ทับราศีกุมนะครับมาจากภพเรือนปัตตนิแปลว่าคุณจะได้โชคได้ลาภได้คนคอยช่วยเหลือเพราะว่า ดาวพฤหัสบดีกับดาวอาทิตย์เป็นดาวคู่มิตรกันแล้วมาจากเรือนปัตตนิแปลว่าหุ้นส่วนนะครับหรือเป็นเพศตรงข้ามที่จะให้การช่วยเหลืออุปการะช่วยในลักษณะของสิ่งต่างๆในเรื่องของการเงินลาภผลที่ดีนะครับถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีมากๆนะครับดาวอาทิตย์จะเข้ามาทับลัคนาในช่วงประมาณ13 กุมภาพันธ์ก่อนวันวาเลนไทน์จะทำให้ตัวคุณมีโชคมีลาภมี เสน่ห์เมตตามีคนคอยช่วยเหลือมีคู่ครองคนรักมาอ่อนใจนะครับเข้าหาเรามาคอย support ช่วยเหลือเราประมาณนี้ดังนั้นเนี่ยชาวกุมลัคนากุมค่อนข้างดีมากๆเลยก่อนวันวาเลนไทน์เนี่ยจะประสบความสำเร็จแล้วก็ได้รับการสนับสนุนได้รับการส่งเสริมได้รับลักษณะของคู่ครองเพศตรงข้ามก็จะมาอ่อนใจให้กับตัวเรานะครับทำให้เรามีโอกาสในทิศทางของสิ่งที่ดีตามมาเงินก็เข้ามาเป็นกอบเป็นกำใครที่ต้องการทำธุรกรรมสินเชื่อนะครับกับการกู้ยืมเงินคุณจะได้เงินก้อนได้เงินที่เป็นก้อนใหญ่ๆเลยทีเดียวนะครับก็มีโชคมีลาภอีกต่างหากก็ทำให้ชาวกุมลัคนากุมนั้นสามารถมีแนวโน้มทิศทางที่ดีมากๆเลยนะ ทีนี้เรามาดูในเรื่องของการงานนะครับสำหรับชาวกุมแล้วก็ลัคนากุมกันบ้าง อิทธิพลการงานของคุณคือราศีพิจิกของด้วยดาวอังคารเลข3ได้โคจรไปเป็นอุจจาวิราชอยู่ในเรือนลาภะ กำลังจะขึ้นเป็นมหาอุดนะครับแต่ตอนนี้ยังเป็นอุจจาวิราชอยู่อุจจาวิราชแปลว่ากำลังจะขึ้นตำแหน่งสูงสุดของการทำงานนั่นเอง แต่ว่า อิทธิพลของดาวอังคารอยู่ในภพเรือนลาภะแปลว่าคุณจะดูดีมีเสน่ห์มีคน คอยนับหน้าถือตามีคนคอย support มีคนคอยสนับสนุนกับตัวคุณมีเสน่ห์เมตตาทำอะไรก็ได้รับการยอมรับทำอะไรก็ค่อนข้างที่จะดูดีมีเสน่ห์ในสายตาคนอื่นแต่ต้องระมัดระวังนิดนึงถึงแม้ดาวกัมมะเนี่ย จะโคจรเข้าสู่เรือนลาภะแต่มันมีดาวพุธที่เป็นดาวคู่ศัตรูในเรื่องของวาจากุมกับดาวการงานของคุณระมัดระวังจะมีปากเสียงมีการทะเลาะกันกับคนที่ไม่ชอบนะครับ ในที่ทำงานหรืออาจจะมีปัญหาปากเสียงกับคนในทำงานบุคลากรต่างแผนกหรือแผนกเดียวกันหรือเป็นคนที่ทำงานใดๆก็แล้วแต่มักจะมีปัญหานิดหนึ่งกับตัวคุณนะครับแต่ว่าปัญหาเหล่านี้ถ้ามันไม่ใช่เรื่องของเรานะครับหรือว่ามันไม่มีอะไรที่มันกระทบกับตัวเรามากจนเกินไปก็อย่าเข้าไปยุ่งเพราะว่า 1-10 กุมภาพันธ์เนี่ยเป็นช่วงที่คุณอาจจะมีการทะเลาะเบาะแว้งกับคนในที่ทำงานได้สูงมากหลังจากนั้นวันที่ 10 กุมภาพันธ์เนี่ยดาวพุธจะย้ายออกไปที่ราศีมังกรทำให้สถานการณ์การงานของคุณที่มีความอึดอัดเนี่ยนะครับหรือมีปัญหาเนี่ยมันจะค่อยๆคลี่คลายไปนะครับแล้วเขาก็จะแพ้ภัยตัวเองไปอย่างที่บอกว่าเราสามารถเอาชนะแก่ศัตรูได้แล้วนะครับก็ถือว่าดีมีเสน่ห์มีเมตตาก็จะมีคนคอยช่วยเหลือเพราะว่าอิทธิพลของการที่ดาวพุธนั้นโคจรออกไปแล้วเนี่ยดาวคู่ต่อสู้เนี่ยออกไปแล้วทำให้มีดาวคู่มิตรกันคืออังคารกับศุกร์เป็นดาวคู่มิตรกันอยู่ในเรือนลาภะโชคดีมากๆมีน้ำเมตตามีคนคอยช่วยเหลือมากเลยดาวอาทิตย์กับดาวพฤหัสก็กลุ่มกันเป็นดาวคู่มิตรเท่ากับคุณมีคู่มิตร2ดวงที่คอยช่วยเหลือสนับสนุนกับตัวคุณดังนั้นแล้วชาวกุมลัคนากุมเนี่ยมีโอกาสมากๆที่จะมีคนคอยช่วยเหลือเอ็นดูสนับสนุนนะครับส่งเสริมที่ดีหลังจากวันที่10กุมภาพันธ์เป็นต้นไปจะทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นดูราบรื่นมากขึ้นอะไรที่มันติดขัดมีอะไรที่ขัดแย้งกันเนี่ยจะค่อยๆเจรจาตกลงกันได้หรือสามารถที่จะเคลียร์ปัญหาสิ่งต่างๆเหล่านั้นได้นะครับเด็กเขาอาจจะแพ้ภัยตัวเองไปอะไรทำนองนี้ทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นกลับมามีแนวโน้มที่ดีต่อดวงของคุณเองมากขึ้นการงานก็จะโฟลว์มากขึ้นการงานเนี่ยทำอะไรไปเนี่ยมีแต่คนคอยช่วยเหลือมีแต่คนคอยสนับสนุนใครที่ขัดแข้งขัดขาเราขัดในเรื่องของคำพูดกับเราเนี่ย จะค่อยๆเหมือนแบบหายไปจากชีวิตนะครับมากขึ้นช่วงจังหวะนั้นนั่นเองนะอดทนเอา10วันนะครับหลัง10กุมภาจะดีขึ้นมากๆเลย ทีนี้เรามาดูนิดนึงนะครับมีดาวอาทิตย์กับดาวเสาร์อยู่ในภพเรือนวินาศ คุณเองนะครับมีโอกาสที่จะมีการไปได้ดีในต่างถิ่นแดนไกลหรือมีโอกาสที่จะติดต่อสื่อสารกับชาวต่างถิ่นต่างแดนต่างชาติหรือบางคนนะครับอาจจะทำงานเกี่ยวข้องกับ work from home ก็ได้หรือเกี่ยวข้องกับในเรื่องของการค้าออนไลน์สิ่งต่างๆนั้นมีโอกาสในทิศทางที่ดีแนวโน้มของ การที่คุณเองอาจจะไปได้ดีในถิ่นแดนไกลบางการเปลี่ยนที่อยู่ก็ได้เช่นกันหรือมีการเดินทางบ่อยมากขึ้นก็ได้เช่นกันนะครับมีความร้อนอกร้อนใจนิดนึงนะกับในเรื่องของ บางสิ่งบางอย่างที่เกิดขึ้นทำให้ตัวคุณค่อนข้างที่จะมีความอึดอัดใจต้องพยายามปล่อยวางแล้วคุณจะดีขึ้นระมัดระวังในเรื่องของไมเกรนนะครับแล้วก็ความเครียดนะเพราะว่าดาวอาทิตย์และดาวเสาร์เป็นดาวคู่ธาตุไฟเนี่ยมันอยู่ในดวงแล้วไปอยู่ในภพวินาศมันแปลว่าความกดดันร้อนอกร้อนใจนะครับแล้วก็มีความเครียดสูงนิดหนึ่งทำให้ตัวคุณอาจจะมีความดันขึ้นหรือมีไมเกรนเกิดขึ้นได้เช่นกันนะครับอันนี้ต้องระมัดระวังนะสำหรับสิ่งที่มันจะเป็นไปนะครับ ทีนี้เรามาดูในเรื่องของความรักความสัมพันธ์สำหรับชาวกุมภ์กันบ้างอิทธิพลของชาวกุมภ์นะครับมีความรักความสัมพันธ์คือราศีสิงห์ครองด้วยดาวอาทิตย์เลขหนึ่งได้โคจรเป็นคู่ธาตุไฟอยู่ในช่วงประมาณ 1-13 กุมภาพันธ์ ความรักความสัมพันธ์เนี่ยอาจจะมีความอึดอัดใจมีการร้อนอกร้อนใจนะครับมีความรักความสัมพันธ์ที่เขาอาจจะห่างหายไปหรืออาจจะมีปากเสียงกันหรือมีปัญหากันใดๆแล้วเงียบหายไปก็ได้ข้อที่1ข้อที่2คือเขาอยู่ๆอาจจะมีความแบบคุยกันอยู่ดีๆอยู่ดีๆเขาก็หายตัวไปพักหนึ่งนะครับแล้วทำให้เรามีความเครียดมีความวิตกความกังวลเพราะดาวคู่นั้นไปอยู่หลังลัคนาของเราทำให้เราไม่สามารถมองเห็นเขา หรือคู่อาจจะมีบางสิ่งบางอย่างที่ไม่ชัดเจนปิดบังกับตัวคุณก็ได้เช่นกันหรือคู่อาจจะไปอยู่ต่างถิ่นแดนไกลทำให้ต้องห่างไกลกันก็ได้เช่นกันมีหลายรูปแบบกับความรักความสัมพันธ์นะครับดังนั้นคุณอาจจะร้อนอกร้อนใจอาจจะตามหาหรือบางคนอาจจะถูกบล็อกไปก็ได้นะครับก็อาจจะร้อนอกร้อนใจสักพักหนึ่งแหละวันที่10กุมภาพันธ์ก่อนวันวาเลนไทน์เนี่ยมีโอกาสที่เขาจะกลับมาเพราะดาวคู่เนี่ยจะออกจากเรือนวินาศแล้วมาทับกับลัคนาของคุณเป็นตำแหน่งประเขาจะอ่อนกำลังลงแล้วมาทับกับดาวพฤหัสบดีที่เป็นดาวคู่มิตรอีก ดังนั้นแล้วเนี่ยชาวกุมลัคนากุมเนี่ยจะค่อยๆดีขึ้นในช่วง10กุมภาพันธ์เป็นต้นไปความอึดอัดใจนั้นจะค่อยๆคลี่คลายนะแล้วก็ดีขึ้นมีโอกาสที่คุณจะได้คอมมิตมีโอกาสที่คุณจะได้แต่งงานมีโอกาสที่คุณจะได้ความรักความสัมพันธ์ครั้งใหม่ นะครับแล้วก็มีโอกาสที่คุณนั้นจะมีความสุขความหวังที่ดีมากๆเลยเพราะมีดาวคู่มิตรอยู่ในเรือนลาภะไปแล้วแล้วก็มีดาวคู่มิตรที่กุมลัคนาของคุณและเป็นดาวคู่ของคุณด้วยดังนั้นเนี่ยอย่าเพิ่งเรียกร้องคอมมิตใดๆช่วง 1-10 กุมภาพันธ์เพราะถ้าคุณเรียกร้องมีโอกาสจบเลิกลากันไปสูงมากแต่ถ้าเกิดรอหลังวันที่ 10 กุมภาพันธ์ไปแล้วเนี่ยหรือวันวาเลนไทน์เนี่ยมันจะมีโอกาสในสิ่งที่ดีมีโอกาสที่คุณนั้นจะได้แต่งงานมีโอกาสจะได้คอมมิตมีโอกาสจะได้ความสุขความหวังทุกสิ่งทุกอย่างนั้นจะแปรเปลี่ยนไปแนวโน้มทิศทางที่ดี แต่มันก็มีบางคนที่อาจจะไม่ดีเพราะอาจจะมีดาวตั้งรับที่เป็นดาวคู่ศัตรูอยู่ที่ลัคนาของคุณก็ได้ทำให้คุณอาจจะไม่ได้มีสิ่งที่ดีนะครับหรืออาจจะมีสิ่งที่ดีแต่น้อยลงหรืออาจจะยังยากลำบากอยู่ก็เป็นไปได้อันนี้เป็นเพียงดวงโดยรวมสำหรับชาวกุมแล้วก็ลัคนากุมเท่านั้นนะครับดังนั้นถ้าเกิดคุณมีปัญหาอยู่ก็แปลว่าคุณต้องแก้ไขก่อนแต่ถ้าเกิดใครที่เหมือนแบบร้ายๆอยู่อาจจะกลับมาดีก็ได้เช่นกันนะครับอดทนนิดนึงเนาะสำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่องboopayaด้วยนะครับขอบคุณครับ